ผู้สาว ผู้สาวเมจ๋าโสด แม่หนูก็ท้องใกล้คลอดแล้วเมเอ้ยนี่ ท้องนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่นานนะครับภายในเดือนนี้นะครับ เดือนเมษา นะครับ ดีไม่ดีก็เดือนหน้านะครับถ้าอย่างนาน เมแม่หนูใกล้คลอดแล้วนี่ เออ เป็นพยาบาลให้แม่เด้อหนูอะ เลี้ยงน้องเด้อทีนี้แม่ ฮะ โตเป็นสาวแล้วสูงกว่าแม่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ